นวลล้วนลำบากยากจน มโหสถเลี้ยงคนเลี้ยงชุมชนรอดเอ่ยมโหสถเลี้ยงคนเลี้ยงชุมชน
ได้เนาะ
โอสถเป็นอยู่ยา รักษา ตะวันออกไป
เอาอันนั้นใส่มะพร้าวไม่ใช่เหรอ
ไพรพฤกษ์ ตั้งหลักหักศึก อยุธยา
เอาต้องแกะออก
สงกรานต์บ้านนาตีฝ่าดง
เออ
โลกจินตนาการ
อุ้ยแม่ อย่าเพิ่งรับประทาน
สร้างสรรค์
อย่าเพิ่งเหวยอย่าเพิ่งเหวย
สถสถาน อนาคตการ
ไหนหนมลาหนมลา
โลกเอ่ย
ไม่มี
อนาค
แจกอะไรอ่ะ
ตการ
เอาหนมเอาหนมวัวก่อน
ขนม
ขนมลาดูเขามาชื่อเต็มๆแล้วขนมลาดูอย่าไปเรียกขนมลาขนมลาเราต้องเรียกขนม ทางใต้
ใต้
แต่ช้าแต่
เติมเข้ามาดูด้วย ถ้าลาเฉยๆนึกถึงไอ้พันพันนะพี่
แต่ช้าแต่
ใช่
แต่คราวนี้ไอ้ที่อย่างที่เขาว่านี่มันลาคนละอย่างอ่ะ
ก็ลาดู
ใช่ใช่ลาดู
แต่ช้าแต่
มันเหมือนขนมต้มก็ยังที่ที่เอา
เขาแห่
มันเหมือนหัวไอ้ทัศ
ไปให้ เอาไปให้
เออ
มานอะ
ดูอ่ะเอาไปให้ดูว่าอย่างนี้ใช้ได้ไหมก็ใช้ขนมต้มแทนได้
ถึงศาลาเขาก็วางโลกลง
ใช้ได้
ถึงศาลาเขาก็วางโลกลง มั่งคั่งมั่นคงแบ่งปันกันเอ่ยมั่งคั่งมั่นคงแบ่งปันกันเอ่ย
ลาโมตกะ
ฝนตกแดดออก
ติดเสียไป
โลกเอ่ย ช้างช้างช้างโขลงช้างช่างขอบสักแก้วเพียง เกือบทองแพรวช้างแก้วจักรพรรดิ
เสร็จหรือยังตรงนั้นน่ะจะได้ไปถ่ายรูป
ราชา
เป็นเพื่อนกับพ่อน้องแดง
อยู่สีมโหสถดาวร่มโพธิสมภารนานยาวราวหลายร้อยปีพันปี เจ้าเฮ ราเอ๋ยรักแก้วข้าเอ๋ย เฮ รา บิดา นั้นนาคา มารดานั้นเป็นมังกร มีตีนเท ทั้งสี่ หน้ามีทั้งครีบทั้งงอน
ว่าไงนะเนี่ยเรียนว่าไงนะ สุทธโส สุทธโส
สุทธโส เออ
โส
ถ่ายยิ้ม ท่านสุขถ่ายยิ้มด้วย
ครับขอกราบนมัสการ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสิทธิวีรานุวัฒน์ กับเจ้าคณะอำเภอบ้านสร้าง ครับกราบเรียน กับคุณพ่อ เจ้าพนักงานปกครองชำนาญการพิเศษและ
หนึ่งสอง
อำเภอศรีมโหสถ ประธานในพิธีที่เคารพ นะครับ
ให้เขาถ่ายไปเลย
ครับจากที่ทางอำเภอ ที่ผ่านพ้นไปไปด้วยดีนะครับและก็ส่งเสริมกำลังการออกกำลังกาย ของพี่น้องประชาชนในเขตจังหวัดปราจีนบุรีและจังหวัดใกล้เคียง นะครับ ครับช่วงนี้ขออนุญาตเรียนเชิญ ซึ่งผมขออนุญาต กล่าวถึงกำหนดการในการบวงสรวงพระพิฆเนศ นะครับณอุทยานพระพิฆเนศ บ้านโคกวัดหมู่ที่สองตำบลโคกเจ็ดเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ นะครับก็จะขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านพรสิทธิ์ จิตรามวงศ์นะครับประธานในพิธีได้จุดธูปเทียน บูชาหน้าเครื่องตั้งพระ ต่อหน้าองค์พระพิฆเนศนะครับจากนั้นก็จะขออนุญาตได้กล่าวถึงการจัดพิธีในครั้งนี้ นะครับแล้วก็ ต่อจากนั้น นะครับก็จะได้ เรียนเชิญ ที่หน้าเครื่องตั้งบูชา และองค์พระพิฆเนศนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ ครับขอเชิญ พนมมือครับ ครับก็กราบขอบคุณท่านเรืออากาศโทพรชิตจิตรามวงศ์ ประธานอาวุโสประธานในพิธีครับ ครับในลำดับต่อไปขออนุญาตกราบเรียนเชิญคุณพ่อพูนพงษ์ครูนา กับเจ้าอาวาสวัดอารักขเทวดาประกอบพิธีวัจนกรรม วัจนพิธีกรรมนะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับผม
ไม่ไม่เป็นตัว
มันเสีย
นมัสการหลวงลุงเนาะ ซิสเตอร์แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ พ่อก็ ประกอบวจพิธีกรรมเพื่อวอนขอพระพรของพระ วอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่นี้ เพื่อจะได้ช่วยทำให้สถานที่นี้เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสถานที่ที่เหมาะสม เป็นต้นสถานที่นี้เรากำลังจะใช้เพื่อประกอบกิจกรรม ในการวิ่ง ไม่ใช่วิ่งเพื่อตัวของเราเองแต่ละคน แต่เราวิ่งเพื่อผู้อื่น เราวิ่งเพื่อคนที่ตกทุกข์ได้ยากเป็นต้นบรรดาผู้สูงอายุที่อยู่ที่ บ้านผู้สูงอายุคาเมเดียน และก็ขอให้พระเป็นเจ้านั้นได้อำนวยพระพรทำให้การวิ่งในครั้งนี้ได้ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี ให้ทุกคนที่มาวิ่งนั้น ได้รับความปลอดภัยได้รับความคุ้มครองและขอให้การวิ่งนี้ได้บรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการ ชาวเราได้รับความช่วยเหลือในพระนามของพระเจ้า พระเจ้าสถิตกับท่าน ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเป็นเจ้าพระองค์นั้นได้ทรงโปรดประทานพระพรคุ้มครองและดูแลเป็นต้นสำหรับผู้ที่มีความเชื่อในพระองค์ ขอพระองค์นั้นได้ทรงอวยพระพรผู้ที่มีส่วนร่วมในกิจการการวิ่งเพื่อการกุศลครั้งที่สามนี้ได้รับพระพรของพระเป็นเจ้าและดำรงอยู่ตลอดไปด้วยเถิดท่านนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย พ่อขอแบ่งปันแล้วก็ให้ข้อคิดนะครับสั้นๆในวันนี้ ปีที่แล้ว พ่อก็ได้เจอกับผู้กำกับเนาะที่เพิ่งจะย้ายไป ผู้กำกับเป็นคนที่ชอบวิ่ง เขาบอกว่าทุกทุกเย็นเนี่ยเขาจะวิ่งออกกำลังกายรอบหมู่บ้าน แต่เขาก็บอกว่าที่เขาวิ่งเนี่ย ไม่ใช่เพื่อสุขภาพเท่านั้น แต่เขาวิ่งเพื่อสอดส่อง ดูแลทุกสุขของชาวบ้าน พอคิดว่านี่เป็นจุดประสงค์ที่ดี เราทำสิ่งต่างๆเนี่ยเราไม่ได้ทำ เพราะมันเป็นกิจกรรมเท่านั้น แต่เราทำแต่เราใส่ใส่ใจ เอาใจใส่ในสิ่งที่เรากระทำ วันนี้ก่อนเริ่มพิธีก็ แอบฟังหลวงลุงหลวงลุงคุยเนาะกับซิสเตอร์ หลวงลุงบอกประมาณนี้ว่าถ้าถ้าเราทำอะไรเพื่อตัวเราเองเนี่ย มันทำไม่ได้ยั่งยืน แต่เมื่อเมื่อใดก็ตามที่เราทำเพื่อคนอื่นเนี่ย มันเป็นแรงมันเป็นพลังผลักดันในจิตใจของเราทำให้เราสามารถที่จะทำได้ เหมือนกับทุกๆวันเนาะหลวงลุงต้องตื่นไปบิณฑบาต หลวงลุงไม่ได้ตื่นไปบิณฑบาตเพื่อแค่จะมีข้าวกิน แต่ออกไปบิณฑบาตเพื่อคนอื่นนั้นจะได้บุญ มาใส่บาตรทำบุญให้กับให้กับพระ เราเช่นเดียวกันเรามาวิ่งเนี่ย พอคิดว่าถ้าถ้าเราคิดว่าเราวิ่งเพื่อตนเองเนี่ยอยากจะลุกอยากจะวิ่งก็ได้ หรือว่าอยากจะยอมแพ้ระหว่างทางก็ได้ไม่อยากจะวิ่งต่อไปแล้ว แต่เมื่อใดที่เราคิดว่าเราวิ่งเพื่อคนอื่น เราจะมีแรงเราจะมี จิตอารมณ์เราจะมีหลายๆอย่างในตัวของเราและทำให้การวิ่งเนี่ย ประสบความสำเร็จ เราทุกคนนั้นก็จะเข้าถึงเส้นชัย ดังนั้นพ่อขอให้ สิ่งที่เราจะทำในวันนี้ ในวันในวันที่สองนี้เรานั้นจะได้ประสบความสำเร็จเพราะเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันมีคุณค่าเพราะเราทำเพื่อคนอื่น เรามีพระเป็นเจ้าเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนและทำให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ประสบความสำเร็จอย่างดี ให้เรานั้นได้ ภาวนาวอนขอพระพรของพระเป็นเจ้าร่วมกันตามสิ่งที่พระเป็นเจ้านั้นได้ทรงสอนเรา ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าและข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญและโปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตธรรมพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน
ฮัลโหล เออ ไป เอาเอาสมุดไปเติมสองถังถังแดงสอง ถังแดงสองถังอ่ะ ซื้อมาพันหนึ่ง อ่าเข้าบ้านมายัง อ่าเอานั่นสมุดอยู่กับเจ๊ละ มาเอาถังแดงข้างหลังมาสองใบ อ่า
ครับขอขอกราบขอบพระคุณ คุณพ่อโพธงคุณาคุณพ่อเจ้าวาดวัดอารักขเทวดา นะครับไว้ในโอกาสนี้ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ